เธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ชื่อตริ้วจ้า
น้องตริ้วฉันชื่อ
โอ้ย
ช่วยด้วย โรคมันกำเริบอันนี้มีโรคประจำตัว
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจผู้ชายส่วนมากเห็นหน้าฉันแล้วก็อยากชักกันทั้งนั้นแหละ
ว่าแต่เธอมีเขาเรียกว่าอะไรสมัยนี้มีหวานใจหรือยังล่ะ
หวานเย็นเหรอฉันไม่ค่อยชอบกินจ้ะ
เออยังโสดยังซิงอยู่เลยเหรอนี่
โสดนะใช่อยู่แต่ว่าซิงนะไม่ค่อยมั่นใจนะจ๊ะโอ้ย
โอ้เป็นอะไรเราเอา
โอ้ย
นี่เธอก็เป็นเหมือนกันเหรอนี่แหละนี่ผู้หญิงหลายๆคนเวลาเห็นผมก็ต้องชักหน้าต่อหน้าต่อตาเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันละฉันชอบดอกไม้นะ
ดอกเดียวที่ฉันชอบคือดอกโตนนะจ๊ะให้ฉันพาไปดูไหมฉันปลูกไว้ที่บ้าน
ปลูกไว้ที่บ้านเหรอว่าอยากจะไปดูให้เห็นกับตาเลยจริง
เข้ามาดูดอกไม้ในบ้านดีกว่า
ๆปลูกไว้ที่ไหนเหรอน้องเตี้ยว
ชั้นสองจ้ะมันมีระเบียงนะจ๊ะ
โอ้ย
แต่ดึกๆมันจะบานนะเสตอนนี้มันเช้ามันก็หุบนะ